อันนี้ให้แนะนำตัวสักเล็กน้อยก่อนครับ แนะนำตัวว่าชื่ออะไรมา
ครับเอ่อชื่อนนทกรชูเชิดชื่อเล่นชื่อเบสครับ ชื่อในทีมชื่อเบสฟาโร่ครับผมมาจากมหาวิทยาลัยบูรพาครับ
นี่มาจากมอบูชลบุรีเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่า แล้วทำไมถึงตั้งชื่อทีม เค เอส ดี ครับ
อ๋อ ก็ตอนนั้นกำลังคิดชื่อทีมกับเพื่อนอยู่ครับผมก็คิดไปคิดมาผมเลยบอกว่าให้มันคิดดูดีๆก่อน มันเลยเอาชื่อคิดดูดีๆ ตัวย่อเป็น เค เอส ดี เลยครับ
อ๋อคิดดูดีๆก่อนก็เลยกลายเป็น เค เอส ดี นั่นเองแล้ว ทีมนี่คือรวมตัวกันได้ไงครับ
เอ่อรวมตัวกันมาตั้งแต่มัธยมประมาณมัธยมปลายแล้วครับผม เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มัธยมแล้วครับ
นี้คิดว่าผลงานทีมตัวเองมาไกลเลยครับ
ก็มาไกลขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ยังไกลไม่พอครับผม
อ่าก็คือมีเป้าหมายสูงสุดกว่านี้ก็คือแชมป์นั่นเอง
ครับผม
อ่าก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของโค้ชทีม เค เอส ดี ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอิสรานุวัฒน์ลีลาชันสุวรรณนะครับชื่อเล่นก้านมาจากทีม เค เอส ซี นะครับตำแหน่ง offlane ครับมาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
เริ่มเล่นเกมนี้มาได้ยังไง
เริ่มเล่นเกมนี้มาเนื่องจากเพื่อนและก็พี่ๆชวนครับผม
มารวมตัวกันได้ยังไงครับผม
รวมตัวตั้งแต่ตอนมัธยมครับชวนชวนกันมาครับผม
มีความรู้สึกยังไงกับการแข่งขันในครั้งนี้บ้างครับ
ความรู้สึกในการแข่งขันในครั้งนี้ก็ตื่นเต้นมากครับแบบว่ามือสั่นเลยครับ
คาดหวังอะไรกับทัวร์นาเมนต์ในครั้งต่อๆไป
ทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปก็อยากได้แชมป์ครับแล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นครับ
อ่าได้ข่าวว่าได้ เอ็ม วี พี ในรอบการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยมีความรู้สึกยังไงกับการได้ เอ็ม วี พี ในครั้งนี้บ้าง
ก็แบบว่าเพื่อนชงให้ครับแบบ ไม่ค่อยทำอะไรเลยครับจริงๆแล้วจริงๆ คนได้ เอ็ม วี พี ทุกคนครับเพราะว่าเก่งกันมากครับ
ก็ต้องขอ ฝากอะไรให้กับคนที่กำลังจะเข้ามาในวงการนี้
ก็สู้ๆนะครับแบบว่าพัฒนาตัวเองให้เยอะๆครับแล้วก็ดูเพื่อนในทีมด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ชื่อพีครับพนัสกรศิริเสริฐวานิชครับมาจากมหาลัยรังสิตครับ
พอใจไหมครับกับผลงาน
ก็ ผิดหวังนิดหน่อยครับว่าแรกแบบจะเอาแชมป์นี้
เอาแชมป์เป็นไงบ้างครับกับงานในวันนี้ที่จัด
ก็ดีนะครับมีแบบมีพวกงานให้เล่นเลยด้วยพวกปลากระป๋องอะไรเงี้ย
ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
แนะนำชื่อตัวเองแล้วก็ชื่อ
ชื่อ นายพิพัฒน์เชลินครับชื่อในชื่อในเกมชื่อเวียนในจ็อบครับ
วี เอ็ม แล้วก็มาจากมหาวิทยาลัยอะไรครับ
มาจากพระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
อันนี้คือทีมนี้รวมตัวกันได้ยังไงครับ
อันนี้เป็น แบบรู้จักกันอยู่แล้วครับ
ชื่อทีมนี่คือได้มาจากไหนครับ
ก็คิดคิดได้ก็ตั้งแล้วตอนนั้นอยากสมัครไวๆกลัวทีมเต็ม
พอใจกับผลงานที่ได้
หวังไว้ที่หนึ่งตอนแรกแต่โดนส่วนกลับมาสามสองก็เสียดายอยู่ครับแต่ก็เต็มที่แล้ว
โอเคต้องขอขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปาลพิวบลค่ะ ชื่อเล่นชื่อปาทูเป็นเมเนทีมเชอริจิฮาบิที่ได้แชมป์ค่ะ
มาจากมหาวิทยาลัยอะไรครับ
ตัวหนูมาจากมอรังสิตค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับผลงานของทีมที่
ผลงานทีมทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็เล่น ห้า เกมเต็ม ได้ลุ้นคนดูมากแล้วก็คุ้มมาก <laughs> ที่มาเชียร์ค่ะ
ทีมมีความรู้สึกยังไงกับงานนี้บ้าง
ความรู้สึกเหรอครับ เป็นความรู้สึกที่ดีมากเพราะว่างานนี้เป็นงานจัดออกมาได้ค่อนข้างดี ดีกว่าหลายงานอยู่ <laughs> สำหรับมหาลัย <laughs> ก็เอาเอาโดยรวมก็ถือว่าดีมากครับ ด้วยอ่าเวทีหรือแบบ backdrop หรืออะไรพวกนี้ของของแบบกิจกรรมภายในงานอะไรพวกนี้ครับ ขอบคุณครับ
ให้พี่ๆทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีครับครับผมนายหม่อมนะครับนักพากย์ อาร์ โอ วี ครับ
แล้วก็ผมไม้โตะเหมือนกันครับนักพากย์ อาร์ โอ วี ครับ
ความรู้สึกเกี่ยวกับงานนี้ที่พี่ได้มาพากย์เป็นยังไงบ้าง
อ่ะเริ่มส่วนตัวผมเลยก็จริงๆยอมรับว่าในในสมัยตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีงานอะไรแบบนี้เท่าไหร่ถ้าเป็นของน้องๆมหาลัยแต่ว่าพอมาได้เห็นนั้นได้เห็นว่าพูดตามตรงเลยคล้ายๆกับที่เราแบบประสบพบเจอกันแบบเป็นเหมือนงานโปรลีกเลยแล้วก็น้องๆเองค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือกันดีมากๆด้วยทั้งในเรื่องของ run คิววางระบบในเรื่องของลำดับการแข่งขันอะไรเงี้ยถือว่าดีมากๆด้วยน้องๆเป็นมืออาชีพแล้วก็ได้เหมือนกับเสมือนกับงานแข่งขันจริงๆเลย
ครับส่วนตัวไบร์ทก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะก็ต้องบอกว่าพัฒนาขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ทำได้ดีขึ้นตลอดจริงๆ ก็คาดหวังว่าจะได้เห็นทัวร์นาเมนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปในทุกๆปีนะครับเพราะก็ถือว่าน้องๆก็ได้ทำงานกันจริง ๆ ด้วย
ก่อนที่เราจะจากกันอยากให้พี่ๆทั้งสองคนฝากช่องทางการติดตามสำหรับคนที่มาดูวันนี้ด้วย
ครับของผมก็แฟนเพจ Facebook นายหม่อมนะ N Y M H O M นะครับ
ครับส่วนของไบร์ทก็ไบร์ทโตเพลสนะครับเป็นเพลเติมเอสนะแล้วก็ทุกช่องทางของตัว Garena เลยนะครับฝากติดตามทุกการแข่งขันของพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ก็ขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
ชื่อออนิชานะคะ ก็มาจากบริษัทเอ่อชื่อชื่อว่า Reflex for Gamer and Esport Player นะคะ ชื่อยาวนิดนึงนึกว่าสโลแกน <laughs> ก็เป็นบริษัทที่เราคิดค้นมาเพื่อสนับสนุนวงการ e-sport เนาะที่เราอยากจะมาสนับสนุนน้องๆในวันนี้เนี่ย เพราะว่าอยากจะผลักดันวงการแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ เอ่อช่วยให้น้องๆได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะ
แล้วพี่คิดว่างานนี้เป็นยังไงบ้างครับในความรู้สึก
พี่รู้สึกว่าเรายังพัฒนาได้อีกเยอะ ตอนนี้ในวงการเกมเรายังไม่ใหญ่มากเนาะในประเทศไทย แต่ว่าหากการที่พี่ได้เข้ามามีส่วนร่วมตรงเนี้ยพี่ว่ามันยังไปได้ไกลอีก
ก็ขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ครับ